สวัสดีค่ะ วิธีลอกกระจกจอมือถือได้จอเดิมจอแท้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมทำยังไงกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะ มือถือจอแตกจอทัชสกรีนได้ปกติ ลูกค้าสามารถส่งเครื่องมาให้ทางร้านซ่อมได้นะคะ เรามาทำการลอกกระจกกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้ถอดจอออกก่อนนะคะ จากนั้นทำการลอกกระจกจอส่วนที่แตกออกค่ะ เราจะได้ชั้นจอออกมาแล้วนะคะ จากนั้นให้ทำความสะอาดคราบกาวออกให้หมดนะคะ ขั้นตอนต่อไปอัดกระจกจอด้วยเครื่องมือคุณภาพค่ะ เราจะได้จอเดิมจอแท้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ราคาถูกกว่าเปลี่ยนจอใหม่นะคะ เช็คจอก่อนส่งงานให้ลูกค้าค่ะ จอใช้งานได้ปกตินะคะ เช็คกล้องหน้ากล้องหลังก่อนส่งงานให้ลูกค้าค่ะ กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้ปกตินะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมาแนะนำใหม่ค่ะ